ใครเคยเป็นบ้างไหม เวลาเดินทาง เวลาไปไหน ไปตามสถานที่ต่างๆ อยากเข้าห้องน้ำมาก แต่ไม่รู้ว่าจะถามเขาว่ายังไง ไม่มีคำพูด ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้ ภาษาฮีบรูยิ่งแล้วใหญ่เลย แล้วทำไงดีล่ะ วันนี้ครูอามี่จะมาช่วยนะคะ ครูอามี่จะมาช่วยสอนเป็นคำพูดที่ถ้าเกิดเราไปที่ไหน ถ้าเกิดเราที่เราจะไปที่ไหนแล้วเกิดมีปัญหาอยากจะเข้าห้องน้ำอยากจะถามคนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน วันนี้ครูอามี่จะมาสอนให้นะคะ แล้วก็จะมีอีกประโยคหนึ่งก็คือ ถ้าเราไปบ้านใครสักคนหนึ่งเราอาจจะขออนุญาตเขาเข้าห้องน้ำเพราะว่าอะไร เราเกิดอยากจะปวดหนักปวดเบา แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเขานะคะว่าเราปวดหนักปวดเบา เราก็แค่ขอเขาว่าฉันขอเข้าห้องน้ำได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้จะมี2ประโยคนะคะ ที่จะมาเรียนกันวันนี้ เริ่มเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนึงก็คือถามว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน סליחה איפה שירותים סליחה איפה שירותים סליחה อย่าลืมนะคะ סליחה คือคำขอร้องหรือว่าขอโทษในภาษาฮีบรู ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ excuse me ก็คือก็เป็นคำขอร้องนะคะ เพื่อที่จะถามใครสักคนหนึ่งหรือว่าขอร้องอยากจะได้อะไรในสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ เราก็จะพูดคำว่า סליחה איפה שירותים סליחה ประโยคหนึ่งแล้วนะคะ איפה คือที่ไหนนะคะ איפה คือที่ไหน שירותים שירותים ก็คือห้องน้ำ סליחה איפה שירותים เขาก็จะบอกเราเลยว่าชี้ทางไปนู่นไปซ้ายไปขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเขาก็จะเป็นตรงไปนะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวานะเขาจะบอกไป แต่ถ้าเกิดในกรณีนี้ถ้าเกิดเราฟังเขาไม่ออกล่ะไม่เป็นไร เราก็ดูภาษากายเขาแล้วกันว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ใช้ตรงนี้จับว่า แล้วไอ้การที่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราจะมาเรียนตอนไหนในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมตามครูนะ เดี๋ยวครูจะนำไอ้พวกภาษาพวกนี้ไอ้พวกเลี้ยวซ้ายใหญ่อันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันนะคะเพียงแต่ว่า และทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองถ้าเกิดเราต้องการที่จะขอเข้าห้องน้ำเพราะว่าเราอยู่บ้านใครคนใดคนหนึ่ง เราอยู่ในตึกนั้นตึกนี้ตึกนี้เราก็จะถามว่าסליחה ถ้าเกิดเราไปติดต่อตามหน่วยงาน หรือว่าเราอยากจะขอเข้าห้องน้ำใครสักคนใดคนหนึ่ง แล้วเราอยากต้องการที่จะขอเข้าห้องน้ำเราก็สามารถพูดได้นะคะว่า סליחה אני רוצה שירותים ผู้ชาย סליחה אני רוצה שירותים นะคะ ลองนำไปฝึกดูนะคะ มันไม่ได้ยากจนเกินไป เพราะว่าภาษาฮีบรูง่ายๆวันละคำเนี่ย เพราะว่ามันเป็นคำที่เรายังเพราะมันเป็นคำที่เราจำเป็นจะต้องใช้อยู่แล้ว คิดว่าประโยคนี้เชื่อว่าทุกคนจำเป็นจะต้องใช้นะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ แล้วก็นำไปฝึกทุกวัน ครูเชื่อว่า ไม่สักวันใดวันหนึ่งทุกคนก็จะเก่งขึ้นนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและก็ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย